สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการ ตำผลไม้นะครับ มาเยี่ยมชม ครัว แซบนัวครัวคุณนายนะครับท่ามกลางสายฝนที่กำลังตก โปรยปลายนะครับเป็นอิทธิพลจากพายุ โซเดลนะครับ บรรยากาศก็ให้แล้วเดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูเมนูอาหารจากครัวคุณนายนะครับจาก แซบนัวครัวคุณนายครับไปดูกันได้เลยครับ นี่นะครับครัวคุณนายโชว์ ครัวแซบนัวครับ วันนี้จะพามาดูอะไรครับ ยำผลไม้นะครับ ผลไม้ที่เราเตรียมมาไว้นะครับก็มีด้วยกันนี่ มีแอปเปิลนะครับ สับปะรด สาลี่ แล้วก็ ส้มโอครับ เครื่องครัวเราพร้อม
พริกกระเทียมค่ะ
พริกกระเทียมโขลกละเอียดพอประมาณนะครับ
บีบมะนาว
ใส่มะนาวลงไปครึ่งลูก แถม
ตามด้วยปลาร้า
ปลาร้าไหนขอดูนะครับปลาร้าอะไรครับ ปลาร้าแซบนัวครัวคุณนายนะครับ สูตรยำฝาขาว นี่ก็แซบนัวครัวคุณนายเช่นกันฝาเหลืองและก็มีฝาแดงนะครับแซบนัวครัวคุณนายมี3รสชาติให้เลือกนะครับตามความต้องการของผู้บริโภค
วันนี้ทำยำจะใช้ฝาขาว
นี่ใช้ฝาขาวในการทำยำ เขย่าขวด ก่อนเท ขั้นตอนแรก ปรุงน้ำยำก่อนใช่ไหมครับ
น้ำยำค่ะพริกกระเทียมน้ำปลาร้า
คนให้เข้ากัน หลังจากนั้น ชิม ไหนมา ดูหน้าตาหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง ชิมรสชาติแล้ว
อร่อยค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาว
เติมมะนาวอีกนิดนึงสำหรับคนชอบเปรี้ยว
แต่รสชาติไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้ว หวาน
พอดีแล้ว
วัตถุดิบ
วัตถุดิบพร้อม เทลงไปในน้ำยำที่เตรียมไว้นะครับ คนคนคน คนให้เข้ากัน
ใส่มาแล้วค่ะ
น่ากินมากเลย สดสดใหม่ๆ ผลไม้สดสดใหม่ๆครับ เต็มไปด้วยวิตามิน ธาตุเหล็กนะครับธาตุเหล็กได้จากไหนได้จาก ปลาร้าปรุงสุกของเรานี่เองนะครับ
รู้สึกว่าไม่ต้องเติมอะไร เติมได้ตามชอบค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นปลาร้า
ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ
น้ำลายไหลแล้ว
นัวพอดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
น่ากินมากเลยครับ น้ำลายไหลเอา ตักใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วครับเมนูแซบนัวครัวคุณนาย ยำผลไม้ ชิมดูสิชิมดูสิอร่อยไหม งับ อ่ะเยี่ยม